ก็กดตังค์สัก80 ล้านอะ
หืม
อะไรอะ
แสบตาเหลือเกิน
อย่าบอกว่าพี่เว็บจบไปแล้ว
ฮะ
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
เฮ้ย
กดไปแล้วเหรอ
เดี๋ยววันนี้
แน่เลย
เดี๋ยว
จกแล้วอะ
ยัง
เดี๋ยว
เอา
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 บอกเขาเอาใหม่บอกเขาเอาใหม่ไม่รู้
ทำไงอะ
กด back กด backspace กด backspace
มาแล้ว มาจริง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอา
อ้าว เสียแผน
เขาไม่
นั่น
เห็นเขาไม่เห็นเขาไม่เห็นแอบแอบไว้แอบไว้
ย่อไว้ย่อไว้ย่อ
เซลอะ
มาแล้วมา
ไอเซล
เอาใหม่เอาใหม่
เอาแล้ว
เอาเขาไม่เห็น
เอา
เซลมองไม่เห็น
ผมเดินไปตั้งแต่ตั้งนานแล้วไม่เห็นได้ไง
วันนี้เราจะมาทำการจกตู้ ATM เออลักเออเลอร์
จกแล้วไม่สนแล้วจกแล้ว
จกหมดเลยใช่ไหม
จกเลยจกเลยจกแล้ว
โอ้อยู่ไหนกันเนี่ยโอ้โหผมมองไม่เห็นเลยเนี่ย
กดไม่ได้ละ
โอเคอย่าผิด
โอเคแปลว่าอะไร
ตกลง
ไม่เคยทำ
สถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้โอเคไหม
โอเคโย
โอเคครับโอเค
โอเคแปลว่าอะไร
ตกลงตกลงเรื่อยๆเฮ้ย
ผมได้แล้วผมได้แล้ว
มาตำรวจมาจกด้วยกันเลยเอา ATM ไหม
ได้เอามาเลย
อันไหนวะเนี่ยใช่ปะเนี่ย
มากันหมดยังเนี่ยมากันหมดสนอเลยไหมเนี่ย
ยังโอ้โห
1D 1D อยู่ไหนวะ
ทำไมอ่ะ
08 08อยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ย
อยู่ไหนอะหาไม่เจอเหมือนกัน
แม่แล้วเดี๋ยวนี้
เฮ้ยโอ้โหใกล้ๆกันเลย
เฮ้ยตัดกำลังก่อนดีกว่าว่ะตัดกำลัง
โอ้ยโอ้ย
เรียบร้อยได้แล้ว
อย่า
สวย
ไปขึ้นรถ
โอ้นั่นกินได้ด้วยผมกินไม่ได้นะ
เจ้าฝั่งนู้นเจ้าไปฝั่งนู้น
ทางไหนวะเนี่ย
เอาคันไหนอะ
เจ้าไปฝั่งนู้น
เรียบขึ้น
อะไรยังไง
มา
ขึ้นฝั่งนี้คุณเรียบขับคุณเรียบขับ
ไว้ใจหรือเปล่า
ไว้
โอเค
ไป
หนึ่งอินเดีย
ไปเว็บรัดเข็มขัด
โอเคสตาร์ท
เกิดสตาร์ทรัดเข็มขัดด้วย
ตัดแล้ว
ตาม
เฮ้ยเขาไปไหนแล้วน่ะไม่ได้ดู
เฮ้ยขวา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 ไอ้ซ้าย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 ขวา
อุ้ยรถเราแรงพอซ้ายขวา
เอ้ยซ้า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 ย
อย่า
ตรงไปตรงไปตรงไป
รู้ได้ไงเนี่ย
ไม่รู้เดี๋ยวมั่วขวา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 
โอ้
โอ้ชนชนชนเบรกเบรกเลยซ่อมก่อนซ่อมก่อนเบรก
ได้เลย
ซ่อมซ่อมซ่อมโอ้ ตลบเลย
มันลำบัมบัมแบบนี้ไม่ได้
ลำบัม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 
เข้าใจไหม
ลำบัมบัม
ไปขึ้นขึ้น
บุ๋ม ไปแล้วบุ๋มบุ๋ม
เฮ้ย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 ไอ้โอ้โหคุณเว็บยางแตก หอมลืม หอมลืมยางแตกโอ้โหสองล้อหอมลืม
นี่แหละ
ตรงนี้แหละ
พร้อมหรือยัง
พร้อม
เหินหลอกดีกว่า ไม่เหินหลอกแล้วมันล่วงจริง เหี้ย
ไปไปไป ไป จะไปจะจะจะตรงไป
ซ้ายขวา
รถพังตรงไปรถพังโอ้โหตรงไปรถพัง
เฮ้ยใครวะน่ะใครวะน่ะ
ไปจากกันเลย
อ๋อ
ตรงไปรถพัง
ช่วยด้วย
ตรงไปเราเหลือยางหนึ่งเราเหลือยางหนึ่งสู้ๆชะลอชะลอชะลอชนชะลอชน
ตำรวจบัมครับเห็นเลยให้ซ่อมหรือเปล่าใจดีหรือเปล่า
ครับใจดีใจดีผมใจดี
จะดีจะดี
ใจดีให้ซ่อมไป
ใจดีครับใจดี
อ๋อจะดี
ไปไปไปเร็วเร็วโอ้ยโอ้ยเอายางแตกเดี๋ยวยังซ่อมไม่เสร็จเลย
อ๋อซ่อมไม่ติดแล้วเหรอซ่อมไม่ติดซ่อมไม่ติด ซ่อมไม่ติดซ่อมไม่ติด
เดี๋ยวซ่อมไม่ติดซ่อมไม่ ลงไป
เกาหัวเลย
อะไรเนี่ย
ตำรวจเล็งรอทำไมนะเล็งรอทำไมเล็งรอทำไม
เฮ้ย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 โอ้ไม่แตกเลยเนี่ยไม่แตกสักล้อเลยนะตำรวจตาฝาดนะอย่ายิงนะยิง
ผมตาฝาด
ไป
ตำรวจถึงกับงงอ่ะเจอสเต็ปนี้
โอ้โหนี่งงสเต็ปนี้งง
เหินไปเล่า
เหินอะไรเล่า
โอ้ย
โอ้โหโอ้โห โอ้โหจะรอดไหมเนี่ยวันเนี้ย
เฮ้ยเห็นแวบๆไปจัด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลี้ยวซ้ายเฮ้ยช่ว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 ย
ไป
ช่วยช่วย
โอ้ย
ช่วยช่วยโอ้ยแตก
โอ้โห
ช่วยตามตาม
ตาม
ตาม
บัม
ตาม
บัม
ตาม เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้า เดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวแป๊บนึงตกรถแป๊บนึง
แป๊บนึงครับแป๊บนึงขอเวลานอกขอเวลานอก
ขึ้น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 
ตามเข้าไป
ขึ้น โอ้ โอ้จบแล้วอย่างงี้ บอกให้รัดเข็มขัดให้รัดเข็มขัดทำไมไม่รัด
ลืมเฮ้ยนั่นไงข้างหน้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่โห
ไม่ใช่คันนี้ไม่ใช่คันนี้
มาดิตำรวจคิดกลัวหรือคุกก็ไม่ใช่บ้านผม
นี่นี่
ฮะโรงพยาบาลเท่านั้น
นี่ นี่นี่ยิงเลยยิงเลยแน่จริงยิงสิ
มีคนน้อยเฮ้ยใช่ปะน่ะ เฮ้ยนั่น
ใช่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 
โดนเขาโดน
ใช่แต่เราต้องหนีก่อนใช่
ใช่
ใช่แต่เราต้องหนีก่อนจะโอ้ยโอ้ยเราทำอะไรไม่ได้
บัมเลยไปบัม
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่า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 จับปะจับปะ
ทำไมมันอึดอัดจัง
โอ้ยโอ้ยอย่าอย่าหลบหลบตำรวจหลบอย่า
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้เกือบกดลงแล้ว
ไอ้ยิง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 
เออ
เออนี่ ลงลงลงหนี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 สุดชีวิต ว่ายไปว่ายไป เฮ้ยข้างหน้า
ตำรวจตาม
เห็นข้างหน้าไหมเห็นข้างหน้าไหม
โอ้ ใช่เลย
เหนื่อยไหมเออใช่นึกว่าเหนื่อยไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตามทางนู้นขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้
เฮ้ย จะ
ยอมไหมครับยอมไหม
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
ไม่เลย
ทำไมไม่ยอม
ไม่ยอม
เฮ้ยทำไมมันช้าจังวะเนี่ย
ตามติดชีวิตเป็นไงบ้างครับพี่
คุณตำรวจโอ้โหสามารถยิงได้แต่ไม่ยอมยิงว่ะเอาวะเอา
ครับพี่ตูน
คุณตำรวจครับผมพาไปหาสองคนนั้นเอาไหมไปไหมเราเป็นพวกเดียวกันโอเคไหม
ไป
นายต้อง
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เก็บปืนก่อนเก็บปืนก่อน
เขาโดนจับแล้ว <laughs> เขาโดนจับแล้ว
เอาโดนแล้วเหรอ
ไอ้เดี๋ยวเราต้องเนียนเราต้องเนียนเป็นพวกกัน
ตาย
เป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเอ้ยเป็นไงบ้างเป็น
ตำรวจค่ะตำรวจ
ไม่ได้
ไงบ้าง
ค่ะ
ค่ะจมน้ำอ่ะฮัลโหล
ตำรวจแย่ไม่จมที่ไหนเราใส่เครื่องดำน้ำจมได้ไง
เอานี่ไงไม่
เอา
ไม่
ตาย
ตายที่ไหนแล้วเนี่ย
<laughs> จะหนีไปไหนจะหนีไปไหน
อย่าทำผม
วันนี้ โอ้ ยอมผมซะเถอะ ยอมซะเถอะนะ สักนัดไหมสักนัดไหม
ตำรวจ ตำรวจตำรวจ
สวัสดี
ตำรวจ
สวัสดีวันนี้ปีใหม่
เราทำอะไรกันอยู่เนี่ย
หายใจไม่ทันหายใจไม่ทัน
ไปเดินกลับด้วยกันดีกว่า
ไปด้วยกันไปได้ไกล
เอ้าเจอเพื่อนแล้ว
เอาเพื่อนไปไหนหมดอ่ะอ๋ออยู่นี่
ในพุ่มข้างรถพอเลยเดี๋ยวผมพาไปดูผมพาไปดู
ไหนๆครับ
ดูอะไรอ่ะ
โอ้
ดูเลยครับ ดีนะ ไปด้วยกัน ผมรู้นะ
อื้อหือฝั่งโน้นด้วย
จะลงหรือไม่ลง จะลงหรือไม่ลง
ลอง
ในพุ่ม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  ในพุ่ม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 
พุ่มไหน
ในพุ่ม
สวัสดีครับ
อ๋อพอดี
ดีมโดนแทน โอ้ตำรวจใจดีเกิน จริง อย่างใจดี
ไปสนอ
เอา
เอา
ไปไหนไปไหน
เอา
เอา
เราจะไปไหน
โอ้ย
เอา
เราจะไปไหนเราจะไปไหนไปด้วยกัน
เอา เอา อย่า อย่าทำผม
อยู่ด้วยกันไปด้วยกันอยู่ด้วยกันเร็ว
เดี๋ยว
นี่มันลีเซียม
อยู่ด้วยกันไปด้วยกันเร็ว
ปล่อยผม
ไปด้วยกันอยู่ด้วย
โอ้ยลูก
ผมต้องการอิสรภาพ
กันเร็ว ไปด้วยกันอยู่ด้วยกันเร็ว
เอา
โอ้ยโอ้ย ไปด้วยกันอยู่ด้วยกันเร็ว
เจ้า โอ้ย ปลดปล่อยฉัน
ไปด้วยกันอยู่ด้วยกันเร็ว
นอนรอแล้ว
ไม่มีใครเห็นไม่มี
ไปด้วยกันอยู่ด้วยกันเร็วไปด้วยกันอยู่
โอ้โ
ไม่มีทางกลับไปอีกฮะ เขาไม่รู้โอ้
มาอยู่ด้วยกันเลยโอ้โหคุณหอมลืมอย่าเนียนอย่าเนียน
ปล่อยได้ไหมครับผมไม่หนีครับ
ห่วยหนอ
ห่วยหนอ
โอ้ย
หมายถึงว่าไม่น่าคิดสั้นเลย ไม่ทำไมถึงจกงานดำ
ผมไม่มีเงินเอาไปเลี้ยงน้องแมวที่บ้าน
ก็สงสารน้องแมวคนจริงๆที่ต้องมากำพร้าพ่ออย่างนี้
ถ้าตำรวจใจบุญปล่อยผมไปได้หรือไม่
ผมน่าจะต้องปล่อยแมวนะครับเดี๋ยวปล่อยแมวมาให้ผมนะครับเอาเท่าไหร่ดีครับ แมวตัวละกี่บาท
สรุปตำรวจทาสแมว
ใช่ครับผมทาสแมว
หอมเริ่ม
ว่าไง
เกมเหมือนกันเหรอเราอ่ะ
ใช่
แล้วซูชิอ่ะ
ซูชิไม่รู้ว่าเห็นโดนเหมือนกัน
อันนี้ โดนเหมือนกันเหรอเราอ่ะโดนเหมือนกันเหรอเราอ่ะ
สำลักน้ำ
แล้วเห็นดีอยู่อ่ะเห็นดีอยู่อ่ะ
ไม่เห็นนะพี่ไปไหนแล้วอ่ะ
น่าจะโดนตามมานะไม่ช้า
สวัสดีครับ
เอา
เอา
เสียงคุ้น
วัยรุ่น
เอ้าว่าไงวัยรุ่น
วัยรุ่นโดนเหมือนกันหรือ
โดนเหมือนกันหรือ
ปล่อยผมหน่อยได้ไหม เขาเรียกว่าโดนจับจะเป็นก้อน
ไอ้คอร์ดปล่อยแล้วก็ถอดกุญแจ
ระวังโดนบินนะครับ
นี่เดี๋ยวนี่พอวาง
มา
เกมยกเลย
ผมหลอกขอ
โดนทั้งหมด52นาทีนะ
เดี๋ยวไอ้ฝั่งนู้นทำไมโดน52นาทีวะนะ
โดนอะไร
960นะ
โอ้โหหน่วยงานด้วยเหรอ
ใช่
เด็กสมคิด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไรเนี่ย
แอบตำรวจครับ
อ๋อแอบตำรวจอ่ะ
ใช่อันนี้มาแอบด้วยกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับไปแอบด้วยกันฮะ
อย่าให้เขาเห็นนะ
ผมจะแอบให้เนียนเลย
ใช่เดี๋ยวโดนจับ
โดนกี่นาทีอ่ะ
น่าจะเยอะอยู่ครับ
เยอะอยู่
เขายังไม่ได้ตรวจเลยอ่ะ
แล้วผมขอตัวได้ไหม
นายเอาสายไฟเราไปนายเอาเงินแดงเราไปไหม
เอาเงินแดงไปครับไม่เอาผมไม่เอา
เอาเหอะเชื่อเรา
ไม่ต้องพูด เอา
ทำอะไรอ้าว หอมลืมไปไหนแล้วอ่ะญาติหนูไปไหนคะอีก3คนนะคะ
ญาติหนูอ้าวญาติหนูไปไหนล่ะคะ ไหน นี่ไงคะญาติหนู ทำอยู่ในตรงนั้นครับผู้ต้องหา
ตำรวจครับ
เอามาไงนี่
ตำรวจครับหัวส้มมีเงินแดงครับ
เอาหัวต้องมีเงินแดงครับขออนุญาตค้นตัวนะครับทำคดีแล้ว
ใช่จับเขาเลยนายลองค้นตัวตัวเองดิแล้วนายจับตัวเองด้วย
ผบ.ครับ
ผมจับตัวเองด้วยเหรอ
มีคนมาขอเยี่ยมญาติครับ
สัก
ให้เขาเข้ามา
15 นาที
เลข ID เลข
10 นาที
186
186
โอเค
1,300
เอ้าเป็นไงบ้างโดนจับได้เนี่ย เอาว่าไงดีอยู่โอ๊ยอะไรหรอ
เฮ้ยมันไม่เกี่ยว ไม่ใช่มันจะมีเงินแดง
เอาอะไรวะเนี่ย อย่าง เป็นไงล่ะครับเป็นไงล่ะครับ สเต็ป ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัย ผมว่าผมโดนดึงแน่ๆเลยว่ะผมว่าผมโดนดึงชัวร์ๆอิสรภาพนี่เราจะเห็นอิสรภาพเพียงเท่านี้เองเหรอเนี่ยโลกที่กว้างใหญ่จะจบลงและอีกไม่ช้า เสียงหวอเขาตามหาเราอยู่
อะไร
เอา
ปูนลูกละ500ใช่ไหม อ้าวคุณนายตำรวจไปไหนหมดคุณผบ
ทำไมวิ่งวุ่นอย่างเงี้ยวะ
หลังโต๊ะหลังโต๊ะ
เฮ้ยหลังโต๊ะโต๊ะโต๊ะ
นอนนอนนอน
อะไรวะ
ป่าอะไรวะเนี่ย
อย่าตามมานะคะ
คุณต้องการอะไรครับ ก่อนครับคุณต้องการอะไร
อีฉันต้องการคนคนนี้ค่ะ เอาไปด้วยค่ะ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็ต้อง
คนคนนั้นนะคะเอาไปด้วยค่ะ
ดำเนินต่อไป
ใช่ค่ะ
แล้วคนนี้
แล้วทุกอย่างจะสงบค่ะ
งั้นผมขออนุญาตเอาคุณไปกับผู้ต้องหานะครับเพื่อ save ชีวิตตำรวจ
คนนู้นด้วยนะคะคนนู้นด้วยค่ะ
นี่มองเห็นผมได้ไงครับ
ผมมีตาทิพย์
ปวดหัวแทนตำรวจ
ไม่ค่อยจะเนียนเลยนะ <laughs> ไม่ค่อยจะเนียนเลยนะสีม่วงเนี่ยไม่ค่อยจะเนียนเลยนะ เดี๋ยวคนที่เดินออกไปก็ไม่เนียนเหมือนกัน กลับมาล็อกแล้ว
ล็อกแล้วเหรอ
ล็อกแล้ว
มันเปิดยังไงอ่ะ
มาไปพร้อมกันเลย
เปิดยังไงลองเปิดให้ผมดูหน่อย
จิวได้ยังจิวได้หรือยัง
เพิ่งมาเปิด
ได้ยังได้แล้วเนาะ
ไปไหนไม่ได้แล้วคุณ
โดนเท่าไหร่เนี่ย
คนละ15 นาทีครับคนละ15 นาที
15โอเค
ถ้า
อีฉันแนะนำให้เจลไปเลยค่ะ
ถ้า
เดี๋ยวค่อยไม่ต้องปลดกุญแจมือนะคะเจลไปเลยค่ะ
เจลที่ไว้เซ็ตผมอะนะ
นันเยล
ฮะ
เอา
ครับคุณผู้หญิง
บอกอีฉันบอกแล้วใช่ไหมครับว่า ให้ไปเลยให้เจลเลยค่ะ
โดนวาร์ปแน่ๆเลย โอ้เข้ามาทำไมโอ้ มาทำไม
โอ้นาทีละหมื่นเหรอ
อยู่อย่างนี้จนแบบตำรวจไปนอนอะ เอา
นี่ไง
เอา
เอา
แล้วหนีไปถึงไหนแล้วเนี่ย
ไม่ได้เจลอ่ะ
ไม่ได้โดนเจล
ยังไม่โดนเลย
เออแล้วไปไหนวะ
อยู่ในห้องผบ
ทำไมไม่เรียกไปด้วยอ๋อไม่ใช่
ที่เขาเรียกว่าเละตุมเปะอะไร
ไม่โอ้โหเอาว่าไงวัยรุ่นโอ้
วัยรุ่น
เป็นไงโดนไป50 กว่านาทีว่าไงวัยรุ่น
เปื่อยเลยเปื่อยเลย
อดีตตำรวจ
เฮ้ยอีกคนนึงมาเหรอ
มีคนจะมาแก้ไหม
ไหนอะอีกคนนึงใครอะอนุบิส
เฮ้ยผู้หญิง
ใช่เหรอ
เออ
ติดสินบนตอนหน้า
เออ
ฮะ อย่า
โอ้ยจานอะไรขนาดนั้นวะ
เอ้า
ตำรวจออกไปข้างนอกครับนี่ตรงนี้
กด spacebar รัวๆตามเสียงมาตรงนี้
นี่เซลยังไม่ออกไม่เหรอเนี่ย เออ
หายยัง
เก่งมากไปเราไปทางคุกกันดีกว่า
step ต่อไปลุย
ออกไปข้างนอกแล้ว
มันเอาไปวิ่งเล่นแล้วแม่เรียกเข้าบ้านอ่ะ
เอาอีกแล้ว <laughs> เดจาวู
เดจาวู
เฮีย
แต่เดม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 
นายกหาย
ออกมาได้ไง
โอ้ยรุ่นมาแล้ว
ขึ้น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 ได้ไหมขึ้นได้ไหม
วัยรุ่น
ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม
ขึ้นไม่ได้
โอ้ไปเฮ้ยไปอุ้มออกมาไปอุ้มออกมาไปอุ้มออกมาเร็วใครคนนึง
มาทางคุกออกมา
แหกคุกแหกคุก
โอ้ยเรียบร้อย
เธอขึ้นรถ
ไปขึ้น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 เดี๋ยวหนีไปกบดานฮัลโหลสองคนฮัลโหล
เฮ้ยอย่ามัวแต่จูจี
งอนปะเนี่ย
ไป
มัวแต่จีบกันอยู่นี่แหละเอ้า
ไปเลยไปเลย
มัวแต่จีบกันอยู่นั่นแหละอย่าลืมรัดเข็มขัดนะเดี๋ยวเราจะหนีไปกบดาน
อบ
พลกบไหมเหล้า
ไม่เอาเหล้าขอเบียร์
ห่วยหนอ
ขอเสียงหน่อยครับ
โอ้ยโทษครับ
โอ้ยรุ่นใจเย็น
ไม่ใช่เสียงนี้
โอ้โห
กบตัวใหญ่มากเลยอะค่ะ
ฝนจะตกแน่ๆเลยกบออกหากินขนาดนี้
อย่าเถียงผมวันก่อนไปตลาดไม่ค้า
ถามว่า
โอ้คือแม่ค้า
เอ้าลงทำไม เขาลงไปได้
มีคนล่วงมีคนล่วงรถ
ใครล่วงอะ
เฮ้ยปล่อยเฮ้ยเดี๋ยวเขา warp เดี๋ยวเขา warp แมวขับต่อไปขับต่อไป
ขับไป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 
เขานิ่งแล้วเขานิ่งแล้วคือ
เขานิ่งแล้ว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 เขา warp แล้วเขา warp แล้วเขา warp แล้ว
พิมพ์อยู่พิมพ์อยู่
พิมพ์อยู่
ขับไปเรื่อยขับไปเรื่อย
เอาถามว่ามะม่วงไหมจ๊ะ
ตามรถโอ้ตายแล้ว
โอ้
ยอมแล้ว
วางมาเล่นมุก ยอมแล้วยอมแล้วดูดิยอมแล้ว
วางมาเล่นมุก
วางมาเล่นมุกชัดๆเลย
เรียบร้อย
ถามว่ามะม่วงไหมจ๊ะโอเคเสร็จแล้ว
วางมาขายมะม่วง โอ้ยวางมาชนรถ
โอ้ยอะไรเนี่ย
โอ้ไม่นะ โอ้ตายแล้ว
นั่นแหละเขาบอกว่ามะม่วงไหมจ๊ะ
อ๋อ แค่นี้เหรอ
สรุปมะม่วงไหมอ่ะ
ฮะ
ไม่มีเลย
เฮ้ย ไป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 
เจ้า
เหยียบศพซ้ำ
อีกแล้วเหรอ
ขยันจริงๆ หัวโขก
ขอเบียร์ ขอเบียร์ขอเบียร์
โอ้
ขอเบียร์หน่อยมีเบียร์บ้าง
ตายตาย
ขอเบียร์หน่อย เละหมดแล้ว
ถึงบ้านแล้วเย่
ไอ้ผมมีมุกมาเล่นกับพวกคุณว่ะ
เฮ้ยพาม
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพามจริงด้วย
มุกอะไรครับ
น่ะเห็นเสาไฟไหม
ขำมากเลยขำมากเลย
นี่มันขำแบบอย่างตลกอ่ะขำแบบเยาะเย้ยหรือเปล่า
เดี๋ยว
มุกนี้หามากเลยวัยรุ่น
บนเสาไฟยังมีหลอด
ดิม
โอ้วัยรุ่นโอ้หามากเลย
ใช่ไหมล่ะหาไหมล่ะ